คุณผู้ชมชาวไทยกันด้วยนะครับ อยู่ช่อง AyameTJB กันด้วยนะผม ก็วันนี้อยู่กันในคลิป อ่าที่ผมแบบ จะแบบอยากทำมานานมากอีกคลิปหนึ่งก่อนอื่นนะครับผมขอมาโปรโมท Discord ผมก่อนเลยนะครับแต่ใครที่อยากเข้าดิสนี้นะก็ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วนะครับผมโอเค เข้าไปกันดีกว่าแล้วก็ วันนี้นะผมประเด็นคืออะไร คือประเด็นมันมีอยู่ว่าอ่ามีข่าวแบบเด็กฆ่าตัวตายในการ เด็กฆ่าตัวตาย จาก นักข่าวบอกว่าติดเกม ซึ่งประเด็นคือทำไมมึงต้องโทษเกมด้วยเรื่องอย่างคือหลักฐานมันฟ้องอยู่นะครับว่าอ่า Roblox อ่ะอุ๊ยเอ้ยไม่ใช่ Roblox ดิ อาร์ โอ Block วัน อ่ะ <laughs> เฮียโอเคโอเคกูกูกูตอกย้ำหน่อยนะกูขอเผาหน่อยกันอ่าโอเค เอา Block วันเนี่ยมันมีด้วยเหรอวะคือประเด็นคืออ่าโอเคพูดเนี่ยอะไรคือเกม Roblox นะครับผม Roblox นะครับเป็นเกมแนวแพลตฟอร์มที่มีหลาย map หลายอะไรเยอะหมด จะหาเฮียอะไรก็ช่างนะครับแต่ว่าประเด็นคือ เขาบอกว่า Roblox เป็นเกมสร้างตัวละครแล้วก็ชีวิตรอดในสถานการณ์ต่างๆซึ่งจริงคือแม่งไม่ใช่เลยนะครับ โอเค บางทีก็เอออาจจะจริงบ้างไม่จริงบ้างแต่ตัวกูว่าไม่น่าใช่อ่ะนะครับผมก็อ่า ส่วน ทำแต่ผมก็สงสัยว่าทำไมไม่โทษเกมด้วยคือประเด็นคือหลักฐานแม่งฟ้องอยู่แล้วคือในยูในคอมของ เด็กไม่เชิงเด็กหรอกแบบรุ่นเดียวกูเลยแหละคือ เขาคนนั้นนะครับผมอ่าผมอายุสิบเจ็ดนะครับผมใกล้จะสิบแปดแล้วโอเคของเขาอะใน YouTube อะ มีสิ่ง มีอ่าการบูชาซาตานในซาตานหมดนะครับผม แล้วคือมาโทษเกมคือหลักฐานก็แบบแม่งรัดตัวอยู่แล้วอะคืออ่าคือบางทีอะเด็กคนนั้นคือน่าจะเสพ มากเกินไปนะผมเสพอ่าสื่อแบบ เสพสื่อมากเกินไปนะผมก็บางทีคือมึงไม่ต้องโทษอะไรบางอย่างได้อย่างน้อยคือบางคนก็แบบอ่ะผมขอขุดข่าวเก่าๆมาแล้วกันนะ ก็ข่าวที่อ่าเด็กคนนึงนะครับผมที่ไป ยิงเพื่อนอ่ายิงเพื่อนแต่ประเด็นคือ นักข่าวบอกว่าโทษเกมทั้งที่ประเด็นหลักๆเลยคือเด็กคนนั้นเขาโดนบูลลี่นะครับผมซึ่งไอการบูลลี่เนี่ยแหละคือเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เด็กหลายเด็กหลายคนนั่นแหละ จนแบบ เหมือนกับว่าแบบบรรดาโทสะแม่งยิงแม่งเลยเป็นผมก็ยิง ผมก็ถ้าแบบมากเกินไปก็ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ คือเอาจริงนะผมการบูลลี่หรือการแกล้งอ่ะ อย่าทำ มึงเชื่อกู ถ้าอยากแบบ ให้แบบดีๆเลยอ่ะซึ่งประเทศที่ติดบูลลี่ระดับหนึ่งก็คงไม่พ้นญี่ปุ่นนะครับผม อเมริกาคือแบบ อะไรก็ได้คือเขาเล่นคือมึงเคยเห็นใน YouTube กันใช่ปะคือเล่นก็เล่นแรงๆได้อะแต่ประเด็นคือมันไม่ใช่เหมือนประเทศเราไงประเทศเราแบบ เออนั่นแหละตามที่ กูว่า ซึ่ง ประเด็นอยู่อยู่ที่ว่า เกมมันผิดจริงเหรอ โอเค ผมขอไปอยู่ที่อ่ะ คือ ลักษณะกิจกรรม ของมนุษย์เพื่อประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นเพื่อความสนุกสนานบันเทิง เพื่อฝึกทักษะ และเพื่อการเรียนรู้เป็นต้น ใช่ครับ เกมมีแค่นี้จริงๆ คือส่วนใหญ่ มันแบบมันมีเป้าหมายอยู่หลายอย่างนะครับผม ส่วนใหญ่คือเกมแม่งจะสอนคน อ่า นี่เรื่องจริง เพราะว่าส่วนใหญ่คือไม่กูเอาสถานการณ์รอบต่างๆได้กูได้มาจากเกมล้วนๆ เช่นการปีนป่ายในการรอดอเนี่ย กูได้มาจาก Assassin's Creed นะเว้ย ไอ้นี่กูพูดจริง อ่ะ อย่างเช่นแบบยิงปืนก็โคตรจะแม่นแม่งเข้านัดเดียว <laughs> ก็ได้มาจาก พับจี <laughs> ปืนรอดอนะครับผม เป็นแบบ อ่า จุดสองสอง ใช่ปะ กูก็ลืมแล้วเนี่ย โอเค แล้วอะไรต่อล่ะ มันก็มีหลายอย่างเนาะ คือบางอย่างอ่ะ ได้มาจากเกม เช่นแบบ เป็นเห็นข่าวอยู่ข่าวหนึ่งที่ผมคิดว่า เออ แม่งก็ เฮ้ย เกมมันก็ ไม่อยู่ในช่วงเลวร้ายนะ มันไม่ใช่เลวร้ายเลยนะ เพราะว่าประเด็นคือ บางคน คุณเข้าใจคำว่า ผู้ใหญ่บางคนอ่ะแบบ มองแบบเรื่องอย่างนั้น คือไม่เป็นเรื่องที่ผิดอ่ะ ทั้งที่แม่งเกมไม่ทำเหี้ยอะไรเลย นี่พูดจริงผม ขอพูดในฐานะเด็กสิบแปดคนหนึ่งเนาะ ก็ เข้าใจเลยเนาะว่าแบบไม่อยากให้เด็ก ติดอยู่กับเกมอะไรบางอย่าง แต่ทั้งที่เกมแม่งก็ไม่ได้ผิดอะไรเลย ซึ่งอาสิ่งซึ่งสื่อที่เรียกว่าเกมอ่ะ มันมีอยู่ มันช่วยหลายด้านเนาะ ส่วนตัว นี่ส่วนส่วนตัวผมนะ คือแบบบางทีไอ้เกมเนี่ยอาชญากรรม อ่า บางทีมันก็สอน ว่าแบบเออ เราไม่ควรไปทำอย่างนั้นนะ อย่างนี้นะ เพราะว่าตัวเอกเราอ่ะ คือไม่ไปอยู่ในสถานการณ์นั้น คือแม่งก็ไม่มีความสุขหรอกครับ ไม่มีใครไม่มีความสุขในการลักขโมยหรอกไอ้สัตว์ จริงไหม คือประเด็น มันอยู่ที่ว่าทำไม คนไทยไม่ต้องโทษเกม เราต้องเราวิธีแก้ยังไง คือส่วนอันเนี้ย ส่วนเนี้ยคือ วิธีแก้ผมรู้ แต่ว่าวิธีแบบให้คนไทยแบบเข้าใจมากขึ้นอ่ะ อันนี้ผมไม่เข้าใจ เพราะว่าคุณเข้าใจไหมครับว่าคนไทยผู้บริหารส่วนใหญ่แม่งคือ เขาไม่ใช่แบบ หัวใหม่ เขาแบบเป็นหัวเก่าหมด ประเด็น คือทั้งหัวใหม่หัวเก่าอ่ะ <laughs> อีสปอร์ต อ่า เป็นแบบสื่อชนิดนึง มันเป็นเชิงกีฬา แต่ว่าคนไทยแบบ บอกว่ามันไม่ใช่กีฬา เพราะมันไม่ได้ใช้แรง แล้วมึงจะแล้วสมองมึงมีไว้ทำอะไรล่ะครับ กูขอถามมึงก่อน ประเด็นคือ อ่า อีสปอร์ตมันก็ เหมือนกับกีฬา จริง นี่ผมพูดจริงเลย เพราะว่า มันเราต้องใช้สมองในการเล่นอ่ะ จริงไหม ไม่มีใครใช้ส้นตีนเล่นอย่างเดียวในการบุกไปอย่างเดียวมันไม่ใช่ อันนี้ผมพูดจริง เพราะว่า เวลาผมจะเล่นผมก็ต้องแบบ save ตัวเองนิดนึง อ่า เพื่อแบบให้รู้ว่า อ่า เราต้องไปทำไง ทำไมแม่งหน้าจอ Discord กูแม่งดำขนาดนี้แล้ววะเนี่ยฮะ อะไรต่อดี แม่งกูก็ลืมคิดสคริปต์ สคริปต์กูไม่ได้เขียนเลยเนี่ยอันนี้กูอัดสดๆเลยเนี่ยอ่ะ แต่คิดเดี๋ยวกูคิดไปเยอะมากเลยนะเว้ยก่อนจะอัดเนี่ย <laughs> นี่พูดจริง ส่วนเรื่องแก้ปัญหาเนี่ย แบบว่าให้แบบ ข่าวแบบอ่าโทษเกมอะน้อยลงส่วนตัวผมว่ามีอยู่ วิธีก็คือ แค่มึงเห็นข่าวนั้นมึงไม่ต้องไปแชร์ไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้น ปล่อยให้มันเงียบไปเหมือนจานเลสบอก <laughs> แต่ว่าก็เพราะว่าเป็นคือ มันมันใช้ได้จริงอ่ะเพราะว่าส่วนใหญ่คือให้มันเงียบไปเลย เพราะว่าอ่า ข่าวอ่ะ คือข่าวมันจะได้เงินจากยอดแชร์ยอดอะไร ยอดคนดู แต่ดูดูได้ครับแต่ว่าอย่าไป แชร์นี่ผมแนะนำอย่างนะคืออย่าไปแชร์ดีกว่า ถ้าแบบนักข่าวคนไหนนักข่าวดีๆมาฟังก็เออแบบผมมาพูดในเชิงว่าเออ ข่าวไอ เกมอะมันไม่ใช่แบบเป็นสิ่งที่ทำให้แบบเด็กแย่อะไรนะ คือผมคนหนึ่งที่เป็นคนชอบเล่นเกม แต่ว่าผมไม่ได้ไม่เชิงแบบเข้าข้างเด็กเกมเสมอไปนะ เกมแบบเล่นนะเล่นได้ครับแต่ว่า อย่าเสพติดมาก จนแบบทำให้คนอื่นเดือดร้อน คือเล่นอย่างน้อยคือมึงต้องแบ่งเวลาด้วยไม่ใช่แบบเล่นเอาเป็นเอาเป็นเอาตาย นี่ก็ก็ไม่ไหวนะเพราะว่าประเด็นคือ เกมเขาสร้างให้มึงเพื่อสื่อบันเทิงอย่างน้อยคือมึงต้องควรมีเวลากับครอบครัวมั่งอะไรมั่งนะก็เออ หัดรีแลกซ์มั่งอะไรมั่งร่างกายจะได้ไม่แบบเสีย แล้วก็เราจะได้เล่น เราจะได้เล่นอะไรได้นานๆจะอยู่กับครอบครัวได้นานๆเนาะ อ่า ซึ่งประเด็น อยู่ที่ว่าทำส่วนใหญ่คือทำไมคนชอบมา ว่าด่าว่าทำไมแบบ เกมไม่อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้แบบบางอย่างอ่ะอันนี้กูคิดสดหมดเลยกูไม่ได้เขียนสคริปต์อะไรทั้งสิ้นนะกูขออภัยด้วยนะครับผมผู้ชมกลับมาทำงานแบบเป็นจางเข้าไปเลยอีอี ส่วนใหญ่คือแม่งทำไมเกมแบบอาจจะเป็นอ่าแพ้รับบาปของสังคม ส่วนหนึ่งก็เกิดมาจากข่าวข่าวหนึ่งซึ่งนานมากนะตอนนั้นคือ เป็นข่าวอาจี้รถแท็กซี่ปะจำไม่ผิด เป็นข่าวนั่นแหละคุณผู้ชมที่ บอกกันว่าอ่า เด็กมหกไปปล้นรถแท็กซี่ฟอร์เรนแบบ จี ที เอ ไอ้สัตว์เจ็ดเว้ยมึงทำในเกมกูไม่ว่าแต่มึงทำในชีวิตจริงกูก็ไม่ไหว ว่ามันไม่ใช่อ่ะในเกมมันทำง่ายเหรอก็ไม่ขนาดนั้นไอ้เหี้ยมึงก็หนีตำรวจอยู่ปะ ประเด็นคือ ทำไมมึงต้องอ้างแบบนั้นดังถ้า มึงจะอ้างอย่างนั้นไม่ได้ประเด็นคือเกมเขาสร้างให้มึงเพื่อสื่อบันเทิงไม่ใช่มึงเอาไปเลียนแบบไอ้บ้า โอ้กูจะบ้าตาย ข่าวนั้นคือ ตั้งแต่กูยังแบบยังอ่อนอยู่เลยนะนั่นน่ะกูยังแบบเป็นเด็กสัสๆเลยอะ แล้วก็แบบจะมีอยู่ข่าวหนึ่งที่แบบว่าเอาเกม จี ที เอ ไปเผาทิ้ง คือถ้า บริษัท Rockstar แม่งไม่เรียกร้องถ้าบริษัท Rockstar เรียกร้องค่าเสียหายก็ว่ามึงนาอยู่คนเดียวนะครับเจ๊ <laughs> คือข่าวนั้นเก่าเก่าใช้ได้เลยแหละเอาไปเผาทิ้งเลยนะ <laughs> ไอ้เหี้ยกูอ่านกูยังดูยังขำไอ้เหี้ย ตาหาสุดก็คงไม่พ้นแม่งเล่น จี ที เอ บน YouTube ไอ้เหี้ย โคตรเหี้ยเลย ประเด็นคือมันไม่มันไม่ได้อ่ะไอ้เหี้ยมึงเล่นกันไม่ได้กูขอ กูจะบ้าตาย คือสรุปนี้ถ้ากูแบบ อ่าไปทำผิด นี่กูถ้ากูทำผิดนี่กูถ้ากูเลยแบบเกเรซิมนี่กูต้องเอาเพชรไปปาใส่หัวมึงใช่ไหม เอาเพชรที่อยู่ที่หัวกูเนี่ยปาใส่หัวมึงใช่ไหม มันก็มันก็มันไม่ไม่ถูกอยู่ดีป่าวะ <laughs> อยากเล่นแบบกูติดไม้ค้าอย่างเงี้ย กูต้องเอามือไปต่อยต้นไม้จนกูตาย อย่างนี้เหรอ มันแบบไม่ใช่แบบอย่างนี้เหรอวะแบบ เครียดเพราะความรัก <laughs> เครียดเพราะแบบความรักเมียเจอผัวใหม่ จนแบบต่อยต้นไม้จนตาย แล้วมึงไปโยงกับไมค์ครับก็ก็ไม่ใช่อ่ะไอ้เหี้ย <laughs> ก็ไม่ใช่อ่ะ แต่ฮาสุดก็คงไม่พ้นแบบข่าวล่าสุดคือ Adopt Me อ่าบอกว่า Adopt Me เป็นแมป ที่รุนแรง กูพูดเลยแล้ว <laughs> ไม่ไหววะ กูกูอยากขำเว้ยแบบเลี้ยงเด็กเนี่ยนะ <laughs> ก็ไม่ไหววะ ก็ไม่ใช่อ่ะจริงเพราะว่า Adopt Me เป็นแมปที่ผมส่วนตัวผมคิดว่าเป็นแมปที่สนุก แต่แม่งกระตุกชิบหายเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ของ Roblox มันไม่ยอมอัปเดตสักที อัปเกรดสักทีไอ้เหี้ยแม่งกระตุกชิบหายจนในแมปอื่นๆก็พากันซวยไปด้วยเอา ฐานเซิร์ฟเวอร์คือมันเยอะเกินไป เด็กก็ส่วนใหญ่คือแมปนั้นส่วนใหญ่แม่งมีแต่เด็กเลยเว้ยว่าเป็นแมปเลี้ยงเด็กเลี้ยงสัตว์ เออจริงมีแค่นี้จริง แต่สนุกนะครับผมก็ สนุกจริงยอมรับเลย แต่ว่าเรามีผมยอมรับสนุกมากแต่ว่ามึงบอกว่าเป็นแบบรุนแรงนี่กูก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ โอ้ย โอเค แม่งกูอยากเข้า Roblox แล้วไอ้เหี้ย ง่ายที นี่ก็หน้าอวตารกู อันนี้ถ้าอา กูไปเล่นอดามีนี่กูต้อง ยังไงอะ อย่างนี้เหรอ คืออย่างน้อย Roblox อะมันไม่ใช่แบบ เกมรุนแรงอะไรไง คือถ้าเกี่ยวกับซาตานกูกูว่าแบบ ส่วนน้อยเพราะว่า map ที่เกี่ยวกับซาตานอะไรเนี้ยมันมีน้อยนะครับผมมันไม่ใช่แบบ popular จนแบบติดอันดับของ อ่า popular ของ Roblox เลยนะ เอาจริง เลยส่วนใหญ่ อืม ในส่วนใหญ่อะผมคิดว่าไอ้ข่าวที่ เด็กคนนั้นเป็นเพราะว่าผมว่ามาจากสื่อที่เขาเสพมากกว่านะเพราะว่า ทำไมคือมึงต้องโทษเกมด้วยประเด็นคือสื่อ มันคนเรามีอยู่หลายด้านนะครับผมซึ่งการที่เราแบบ แบบ ว่าอ่ะส่วนใหญ่ปัญหาอยู่ที่ตัวเราเองมากกว่า คือนิสัยสันดานมึง แบบ ส่วนส่วนใหญ่คือเวลาแบบก่อเหตุอะไรไง ก็อย่างคนไทยก็จะมองหาว่าเกมอาจจะเป็นส่วนแต่จริงๆคือมันอยู่ที่สันดานพวกคุณเองมากกว่านะสันดานไม่ใช่แบบแปลว่าแบบ มึงต้องเลวถึงจะใส่สันดานได้สันดานได้คือประเด็นคือสันดานมันคือนิสัยแบบตั้งแต่เกิดเลย อ่าประเด็น เลยแบบผมคิดว่าอ่า เกมมักจะมันไม่ผิดเสมอไปเว้ย มันไม่ผิดอยู่แล้วแหละเพราะว่า บางอย่างอ่ะ คือมึงไม่ต้องโทษเขา เขาเป็นประเด็นคืออาจจะเป็นแบบปัญหาตัวเขาเองเช่น โดนบูลลี่หนักแม่งจน ทนไม่ไหวเอาปืนยิงแม่งก็หาโทษโทษหาว่าเกมโทษเกม พับจี กูว่าไม่น่าใช่อ่ะ ไอ้ข่าวที่ปล้นร้านทองบอกว่าไป เลียนแบบ เลียนแบบเกมผมว่าผมก็ไม่น่าใช่อีกอ่ะ คือประเด็นคือ มันจะอยู่ที่ปัญหาส่วนตัวกับตัวตัวเราเองมากตัวสันดานมากกว่านะเพราะว่า เล่นเกมมันอยู่ที่ เกมแบบ มันให้เราไปอยู่ที่โลกของเกมเราทำอะไรก็ได้เลิกโลกของเกมเราทำอะไรก็ได้เช่นไปปล้น ปล้นแท็กซี่ไปปล้นรถ ในเกมผมกล้าทำแต่ในชีวิตจริงผมจะไม่ทำ เพราะว่ามันผิด มันผิดอยู่แล้วแหละเพราะว่าไม่ไม่มีใครกล้าทำหรอกครับคุณผู้ชม คือ บางอย่างอ่ะคุณไม่จำเป็น ต้อง ไปโทษอย่างนั้นอย่างนี้เพราะว่า บางอย่างที่เขาแบบว่าต้องโทษเกมโทษอะไรบางทีข่าวนั้นอาจจะขายได้ซะมากกว่านะเพราะว่า ข่าวเนี่ยคืออย่างเช่นอ่ะ ไอ้ข่าวรถชนกันอ่ารถชนกันรถชนแบบถ้าเวฟชนข่าวจะขายไม่ออกเว้ย แต่ถ้าเป็นบิ๊กไบค์ชน นั่นแหละออกทันทีเพราะบิ๊กไบค์มันราคาแพง นี่ยอมรับเลยเพราะว่าผมก็ชอบส่วนตัว โอเคเนาะ ก็ เล่นเกมเล่นแบบมีสติ บางทีก็เอาประโยชน์มาใช้มั่งก็ได้นะครับเกมไม่ใช่มึงเล่นทั้งวันทั้งคืนจนไม่รู้จะเอาเหี้ยอะไรมาใช้ ก็ โอเค ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะก็บ่นประมาณนี้แหละ คลิปต่อไปกว่าจะได้เกม Roblox แล้วไอ้เหี้ยกูเหนื่อยไม่รู้จะทำอะไรแล้วไอ้สัตว์ ไปแล้ว